แนะนำตัวหน่อย ยืนด้านหน้าเลยครับยืนด้านหน้าเลยครับยืนด้านหน้าเลย
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อนันทภามหาโพธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแตนนะคะ ก็วันนี้ที่คือแนะนำตัวเองก่อน พนักงานประจำค่ะ ทำงานในบริษัทที่ว่ามีความมั่นคงนะคะ เป็นบริษัทของญี่ปุ่น แล้วหน้าที่การงานของตัวเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ
ครับ
คือหัวหน้าแผนก แต่มันไม่มั่งคั่งนะคะ ก็ รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่มีผู้มอบโอกาสให้ก็คือพี่ประยืนนะคะ
เอายืนขึ้นหน่อยใครครับโอ้ตบมือให้พี่เขาหน่อยครับ
ภายใต้สายงานของครูมิ้นติ๊กต็อกทีวีนะคะ
ว้า ว
แล้วก็ครูลีแล้วก็อาจารย์ชินนะคะ
โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้โหผู้นำ
ก็ขอขอบคุณโค้ชปูทุกท่านนะคะ
ครับ ครับ
ถึงวันนี้ที่ก้าวขามามันยังไม่สำเร็จ แต่วันนี้มาเรียนรู้แล้วมั่นใจว่าจะต้องนำผู้คนเข้ามาที่ Top Up to Reach แน่นอนค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เวลามาก็เร็วเหลือเกิน นะครับอยาก
ครั้งแรกค่ะ
จะถาม ชอบไหมคอร์สนี้
ชอบมากค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างครับลองบอกความประทับใจให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
คือมันทำให้เรามีความมั่นใจ เหมือนที่ทำงานเราพยายามที่จะแนะนำลูกน้องทุกคนนะคะ ให้เขามาใช้โปรโน่นนี่นั่นแต่เขาก็ไม่เปิดใจ
ครับ อืม
นะคะ เขากั้นกำแพงให้เราทุกทาง
อืม
นะคะ แต่พอมาเรียนในวันนี้แล้วมันทำให้เรามีความมั่นใจมาก ที่เราจะสามารถไปตอบคำถามของทุกคนได้ นะคะ
ตบมือเพื่อนด้วยนะครับ ขนาดครั้งแรกนะครับโอเคนะครับหมดแล้วใช่ไหมครับ หมดแล้วโอเคพูดมากกว่านี้เดี๋ยวร้องไห้ ไม่ยอมอีกอ่ะ
ขอบคุณโค้ชปูทุกท่านนะคะขอบคุณท่านประธานทั้งสองคนค่ะ
ไม่ยอมอีกขอบคุณนี่
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค